ทุกวัน
ไปเปลี่ยนที่ไหนไม่รู้
เอ้า เมียยัง เออเล่น
โดกเล่นแล้วไปเล่นอันอื่น
เอออยากเดี๋ยวเบิ่งก่อนว่าเสีย
แบบเบลเบลก็มีเด้แบบเบลเบล
เดี๋ยว
อันนี้คือแบบเพชรมันพัง
อยากลองอ่ะ
เออ มันสะดูอุบาทแห่งใด
อุบาทจริงๆก็บอกว่าอุบาท เออ
เคยเห็นผู้อื่นเขาเล่นอยู่
I guess in my I said and you and the and I star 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 คนไปดูทุกคนไปเล่นป๊อปเด้งหน่อยนะคะป๊อปเด้ง ป๊อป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 เด้ง
ใครรู้จักป๊อปเต็งได้ เพื่อนผมอยากเล่นมากแต่มันเล่นไม่ได้
แต่มันเป็นหมูเด้งอ่ะ
ใช่ แสบตาเด้
สอนเล่นหน่อยเล่นไม่เป็น
ลดเสียงหน่อยเด้อ
<coughs> เล่นใน Google นะ
ลดเสียงหน่อยเด้อ
<coughs> Hello เร็วเอามาสิเล่น
กำลัง
มันคือมาสาตายเมียมึงแท้ อุ๊ย
นี่ดิ
โอ้เมียแต่ละตัวหัวออก มันก็ตุเลแท้
This is a real cry for help.
ไผเว้า
Where the actual fuck is my hair?
ไผเว้า
This is a real cry for help.
ไผเว้า
Where the actual fuck is my hair? This is a real cry for help.
ผมยังเบิ่งบ่ครบเลยเด้ ผมยังเบิ่งบ่ครบเลยเด้
Let's go ไปพักที
อะไรอ่ะแม่คุณหาย
เฮ้ยยังอ่ะ เดียวมาสิ
แม่คุณหาย เขาบอกว่าแม่คุณหาย
เฮ้ยเฮ้ย บ่เอา ก็ไปเล่นอันใหม่
ก็สั่งกระจบคลิปซะ